กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งพืชมีปัญหาปรึกษาเทียนใจเกษตร นะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกแตงโมมือใหม่ทุกประเทศทุกท่านนะครับ ชุดเข้าสีขยายเนื้อไส้ไม่แตกนะครับผมพี่น้องเกษตรกร หลายๆท่านนะครับที่เป็น มือใหม่หรือมือเก่านะครับที่ปลูก แล้วเจอปัญหาแตงโมไส้แตกนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร เปลี่ยน mindset ของท่านใหม่นะครับ เรามาฟัง นะครับว่าเหตุผลทำไมถึงไส้แตกกัน เป็นแนวทางความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเราครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ บริษัทที่เกษตรเปิดมาแล้วห้าสิบกว่าปีครับพี่น้องเกษตรกรก็ ผมแดนอีสานการทำเกษตรนั้น ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ปลูกแตงโม เพื่อปลดหนี้ครับเพื่อใช้หนี้ครับพี่น้องเกษตรกรเราปลูกแตงโมเนี่ยเพื่อเงินนะครับ เมื่อปลูกเพื่อเงินเราต้องปลูกแตงโมให้มันดีนะครับ น้องเกษตรกร หลายท่านนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่ทุกคนเจอปัญหาแตงโมไส้แตกนะครับ ทุกคนคงเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันปลูกยังไงกันแล้วเป็นยังไงถึงปลูกออกมาแล้วมันไส้แตกทำไมไส้ล่มนะครับ ฉันก็ปลูกมาแล้วสามสิบกว่าปีได้นายฉันทำไมไส้มันแตกอยู่นี่ฉันไปทำอะไรมันผิด ฉันแค่นับวันใส่ปุ๋ยหนึ่งดีแล้วครับพ่อแม่ถ้านับวันใส่ปุ๋ยก็มวยวรณา <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเราดูดินฟ้าอากาศเป็นหลักแล้วก็ ดกไหมครับพี่น้องเกษตรกร ถ้าดกตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับนี่ผู้หญิงปลูกนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ขอสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาชมคลิปนะครับทุกคนเลยนะครับที่ ปลูกไม่เคยจะได้เลยอายเขาก็จะปลูกอะไรยังไงไปซื้อยาในกระเทพเหลือเกิน ไปจำชื่อสามัญก็ไปพูดไปซื้อมาใช้แล้วมันก็ไม่หายดีครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นเปลี่ยนลุค mindset ของท่านใหม่ นะครับเมื่อเจอผมในสารการทำเกษตรนะครับ และกับบริษัทที่เกษตรนะครับ แบ็คหลังผม ห้าสิบปี <laughs> นะครับพี่น้องเกษตรกรผมก็เลยกล้ามีความมั่นใจในตัวเองนะครับมีความมั่นใจ ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันดีและก็ ดีที่สุดให้กับทางบริษัทแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำงานนั้น ผมจะนึกถึงเจ้านายผมเสมอนะครับ นะครับเพราะไม่มีท่านผมก็ไม่กล้ามานั่งแอบแบลอย่างนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับเราต้องมี บุคคลที่เรามั่นใจว่าเราทำอะไรแล้ว มีการ support นะครับมีการให้ความรู้เพิ่มเติมกับตัวเรา มันเป็นวิทยาทานครับพี่น้องเกษตรกร ผลประโยชน์ร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับไส้แตกไม่แตกเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราจะเปลี่ยนไมล์ตัวเองนะครับสามสิบปีสี่สิบปีก็แตกเหมือนเดิมไส้เน่าไส้ล่มไส้จืดจืดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ เอฟ ซี ของผมนะครับทุกๆคนที่สั่งสินค้ากันออกไปนะครับ ไม่มีคำว่า ผิดหวังนะครับดูครับมันดกนะครับ ไล่ลูกไม่เป็นก็ปลูกก็ปลูกมันนานก็ สเปคนะครับสเปคตัวยาที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือการใช้ตัวยาให้ถูกต้องนะครับและวิธีการใช้นะครับมีของดีในมือใช้ไม่เป็นก็เหมือนเดิมครับพี่น้องเกษตรกร มีเพชรอยู่ในมือไม่รู้คุณค่าของมันไม่รู้จะมีไปทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ เวลามีคนบอกเราเราฟังนะครับถึงเราจะ ถือว่าตัวเองสำเร็จมานานหรืออะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่แบบว่ารับฟังนะครับรับฟังแล้วก็นำมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่ละพื้นที่ของตัวเองนะครับไม่มีจุดตายตัวนอกจากท่านจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับ แต่แนวทางในการใช้ตัวยานั้นง่ายๆเหมือนกันครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอยู่ที่ของแท้ของปลอมครับที่นี่ห้าสิบปีแล้วก็คงแบบของแบรนด์ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ แตงโมไส้แตกไส้ล่มเกิดจากการใส่ปุ๋ยผิดช่วงจังหวะนะครับนับวันใส่แล้วก็แตงโมมันหกสิบ เอ้ย มันหกสิบวันแล้วนะเราต้องใส่ปุ๋ยหวาน มันไม่ใช่ของพ่อแม่ แตงโมมันสตันอ่ะ มันสดักตามสภาพอากาศตอนนี้เทพสีฤดู หนาว ร้อน จัดร้อนจัดอะไรครับร้อนจัดเจอเพี้ยไฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแตงโมไส้แตกเกิดจากการใส่ปุ๋ยผิดสูตรแล้วก็นับวันใส่ปุ๋ยแล้วก็ นั่นแหละครับพฤติกรรมเดิมๆนะครับผมเห็นแตงโมแพงนะครับแต่ทำไมแตงโมไส้แตกเยอะๆเยอะเหลือเกินเพราะอะไร เพราะกลัวไม่ทันราคากันบ้างเพราะอะไรกันบ้างนะครับสุดท้ายมาใครลำบากครับ พ่อค้ากับผู้บริโภคผู้บริโภคนี่สำคัญเลยครับผ่ามาถ้าเจอไส้ไม่แตกก็ดีไปครับ แต่ลูกที่เอาไปที่บ้านนั่นนะไปผ่าที่บ้านมันเสียความรู้สึกนะพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้น เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็อยากให้ผู้บริโภคและพ่อค้าแม่ค้าเขาได้ขายของดีๆ นะครับ เวลาพืชมีปัญหาหรือปลูกอะไรก็ช่างครับปรึกษาที่เกษตรนะครับ ชุด วันนี้ชุดเลยเข้าเนื้อเข้าสีนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับพี่น้องเกษตรกร มีนี่เลยครับ ยาบำรุงผีบอกซ้ายมือครับพี่น้องเกษตรกร และยาจากร้านเทียนชัยเกษตรครับ นะพี่น้องเกษตรกรดูหลายคลิปที่ผมทำมาให้นะครับว่าการันตีได้แค่ไหนกับ เอฟ ซี มือใหม่ที่ล้มเซียนได้ครับเซียนปลอมเยอะครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้น เรามองภาพด้วยกันนะครับบริษัทเทียนชัยมีเพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตรนะครับสั่งสินค้าผ่านแอดมินได้เลยจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีตัวไหนบ้างครับในช่วงจังหวะขยายลูกนะครับคุณพ่อแม่ ช่วงเราคัดลูกเสร็จหรือ ช่วงแตงโม สามสิบถึงสามสิบห้า วันเนี่ยเรายังไม่ได้ไว้ลูกเนาะเราก็เรียกว่าสะสมอาหารนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องการไว้ลูกนะครับ แตงโมสี่สิบห้าวันขึ้นสี่สิบวันขึ้นนะครับพี่น้องเกษตรกร ตามจังหวะของอากาศด้วยนะสี่สิบวันบางคนยังอยู่กับ ดินเลยบางทีนะครับพี่น้องเกษตรกรก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นใช้ให้เป็นนะครับรู้จังหวะอากาศ นะครับตัวแรกเลยก็คือ นูแท็ก ไฮเอ็น นะครับพี่น้องเกษตรกรโฟแมกแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ เกอร์มาพัทนะครับพี่น้องเกษตรกรโบรอนเดี่ยวนะครับแล้วก็นูแท็กซูเปอร์เคนะครับ ชุดขยายลูกนี้จะใช้ตัวไหนบ้าง มีอยู่ที่นูแท็กไฮเอ็นโฟแมกแคลเซียมโบรอน นะครับเกอร์มาพัท แล้วก็ตัวเออร์โกสติมนะครับปรับสมดุลสภาพอากาศนะครับแล้วก็ โบรอนนะครับ เพื่อไม่อะไรครับไส้ไม่กวงใช่ไหมครับโฟแมกแคลเซียมโบรอน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับคุณพ่อแม่คุณพ่อแม่ซื้อดูข้างขวดด้วยครับอ่ะเห็นไหมครับเราพลาดกันตรงไหนครับพลาดตรงที่เราไม่รู้ครับคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดสำหรับผมแล้วก็ ไม่เคยรู้ครับแต่ก็อยู่ที่นี่ เลยได้รู้ได้ทำได้ปฏิบัติได้ลงทฤษฎีและปฏิบัติลงพื้นที่ลงทำกับเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้น ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ทุกท่านที่ไม่เคยสำเร็จนะครับลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ตัวเข้าสีนะครับเข้าสีก็นูแท็กซูเปอร์เคนะครับคุณพ่อแม่เห็นไหมครับ นูแท็กซูเปอร์เคแค่นั้นก็จบแล้วคุณพ่อแม่อาทิตย์สุดท้ายใส่นะครับใส่นูแท็กซูเปอร์เคอาทิตย์สุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวนะครับขึ้นอยู่ในช่วง หกสิบ หกสิบห้า วันนี้แล้วก็หยุดน้ำกันแล้วนะครับเราฉีดนูแท็กซูเปอร์เคนะครับบวก โฟแมกแคลเซียมโบรอนนะครับบวก โบรอนเข้าไปครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมครับ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนั้นเมื่อเราฉีดตัวนูแท็กซูเปอร์เคไปแล้วนะครับพ่อแม่ ให้มันเข้าสีแล้วหวานฉ่ำเยิ้มนะครับพ่อแม่ อย่าลืมฉีดแมกนีเซียมเดี่ยวเข้าไปครับยอดอ่อนให้มันแก่ให้หมด เห็นไหมครับมันจะเพิ่มความหวานอีกโอ้โหแดนอีสานการทำเกษตรนั้นรู้ได้ยังไงก็ทำงานอยู่ที่ร้านขายยาพ่อแม่เราไม่ได้ปลูกแตงโมคนเดียวนี่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่ลูกนำมาเสนอวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ตื่นรู้ว่า เทคโนโลยี นักวิทยาศาสตร์ทฤษฎีกับปฏิบัติ นะครับผมไม่ชอบให้ใครมาหักอะไรแบบหน้า ผมก็ลงลงทำเพราะผมลูกเกษตรกรผมเป็นลูกเกษตรกรนะครับเป็นลูกชาวนาเกษตรกรเลย ครบได้เปรียบผมตรงนี้ถ้าผมเป็นเจ้าของร้านขายยาผมโดนโจมตีแน่เพราะอะไรไหมครับ เองก็อยากจะขายยาใช่ไหมล่ะ ก็ฉันไม่ใช่เจ้าของร้านขายยาฉันเป็นพนักงานฉันเป็นลูกของคุณพ่อนั่นแหละที่ส่งฉันมาทำงานที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้น อุดหนุนสินค้ากันเข้ามาต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ชาวลาวครับที่อยากสั่งสินค้ากันไปนะครับ ก็มีช่องทางในการส่งให้จัดส่งให้กับถึงบ้านด้วยนะครับ และท่านติดต่อเข้ามานะครับแอดไปที่เพจ Facebook บริษัทเชียร์ในเกษตรนะครับพ่อแม่อย่าลืมครับแตงโมอย่านับวันใส่ปุ๋ย ให้ดูสภาพ นะครับแตงโมสี่สิบห้าวันขึ้นนะครับไม่ต้องคัดไซส์เพราะเราสลัดทิ้งเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องหัวข้อในการสลัดลูกทิ้งโดยไม่ต้องคัดลูกนะครับผม ง่าย แบบปลูกปอกกล้วยนะครับ การดูแลก็ง่ายๆครับพ่อแม่ถามครับถามเข้ามาสงสัยตรงไหนใช้อะไรบ้างนะครับอันวันนี้ชุดเข้าเนื้อขยายสีนะครับพ่อแม่ ชุดเข้าสีขยายเนื้อว่าสั้นนะครับพ่อแม่อ่ะแตงโมไส้แตกกับยาบำรุงพีบอกดูซิอันไหนจะเหนือกว่ากันนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้องเกษตรกรได้ดูคลิปดูเพลินๆครับดูไม่ซีเรียส ดูไม่ ให้มันเป็น ทุกข์กับเราดูให้มันชื่นใจดูให้มันมีแนวทางว่าเรานี่ทำได้เหมือนกันนะครับผู้หญิงปลูกครับคุณแม่แปลงเนี้ย ผู้หญิงเขาปลูกเขาแบกเป้เองฉีดยาเองแบกท่อไปลงท่อ วางมัดเองทุกอย่างจากที่เขาไม่เคยเป็นนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ประสบความสำเร็จเหมือนที่แปลงนี้ ที่ได้ประสบความสำเร็จ เพียงครั้งแรกที่เริ่มต้นมือทำ ในการใช้ยา ในการ ดูเรื่องโรควิธีการใส่ปุ๋ยเราแนะนำจนถึงตลอดจนเก็บเกี่ยวครับ คุณพ่อแม่สั่งสินค้าก็เหมือนจ้างลูกทำงานนะครับคุณพ่อแม่นะครับ ก็จะดูแลให้ถึงที่สุดนะครับ เห็นไหมครับมันง่ายๆครับ สี่สิบ สี่สิบห้าวันแตงโมขึ้นลูกปิงปองหรือลูกเท่ากับนมป๋องป๋องนมนะครับพ่อแม่ ขยายนะครับ ด้วยนูแทคไฮเอ็นทางใบนะครับความสมบูรณ์เขาเพียบพร้อมไปหมดนะครับ โฟแมกแคลเซียมโบรอนขายไม่ได้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครไปเอามา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขวดละสามร้อยมันไม่ใช่อ่ะเห็นไหมครับคุณพ่อแม่เราเสียเปรียบตรงไหนครับเสียเปรียบตรงที่เราไม่รู้ คนที่เขารู้เขาก็มาหลอกเราไอ้คนที่หลอกก็เป็นผู้ดีด้วยนะครับคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เปลี่ยนแปลง mindset ตัวเองใหม่นะครับบริษัทเจนเกษตรเปิดมาแล้วสิบกว่าปีต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ให้การอุปการะ ที่ยืนยาวได้ขนาดนี้ก็เพราะคุณพ่อแม่ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจใช้ผลิตภัณฑ์จากที่นี่การบริการและการแนะนำสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นการแก้ปัญหาเรื่องโรคต่างๆนะครับ การทำการเกษตรนั้น ไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยครับแต่เราสามารถ ไม่ให้มัน เต็มร้อยเสียหายเต็มร้อยหรือว่าเสียหายแบบลงทุนแล้วมันไม่เหลืออะไรนะครับวิธีการใช้วิธีการจัดการนะครับวิธีการจัดการนั่นก็คือการ เอาผ้าคลุมไปปู นะครับวัดระยะร่องนี่คือเซียน อันนี้ตัวยาไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่เซียนแตงโมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจคำว่า ปัจจุบันนะครับความเป็นจริงแล้วก็ ที่ที่เรา ใช้บริการว่าเขามีความ จริงใจกับเรามากแค่น้อยแค่ไหนผมอยู่มาที่นี่ห้าถึงหกปีนะครับพี่น้องเกษตรกร ผมมีความมั่นใจเพราะว่า เจ้านายผมเป็นคนดีผมมีแบ็คหลังมีอะไรที่อยู่ support ข้างหลังคอยให้ความรู้เพิ่มเติม ผมไม่ได้เก่ง ผมไม่เคยมองว่าผมเก่งทุกท่านนั่นแหละครับเก่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตามที่ลูกแนะนำแล้วประสบความสำเร็จรอยยิ้มของทุกท่านนั่นก็คือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกได้ทำต่อนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่เขาไม่เคยปลูกสำเร็จเลยดูครับผู้หญิงปลูกเห็นไหมครับผมจะกระตุ้นแบบเนี้ยเพราะอะไรครับเราเป็นผู้ชายทำไมเราจะกลัวที่จะเริ่มต้นกับ ที่ใหม่ๆที่ดีๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วิธีการดูแลนะครับ ระบบน้ำหยดผ้าคลุม ให้มันจบทีเดียวครับพ่อแม่ สั่งซื้อสินค้าแอปไปที่เพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตรนะครับ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า เก้า สอง สี่ สอง ครับ และคุณพ่อคุณแม่จะได้แตงโมที่คุณภาพได้ขนาดไซส์นะครับ ได้คุณภาพพ่อค้าแม่ค้าที่แพงเขามารับซื้อถึงสวนเลยครับ ฉ่ำครับพี่น้องเกษตรกรกินแล้วโอ้ยหวานอร่อยนะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งภาพมาให้ รีวิวนะครับในการนำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้ดูว่าการปลูกแตงโมไส้ไม่แตกหรือไส้ล่มไส้นั้นน่ะควรทำยังไงนะครับ อย่าไปนับวันใส่ครับ ดูความสมบูรณ์แล้วก็ ใช้ตัวยาให้ถูกวิธี ใช้ปุ๋ยให้ถูกสูตรนะครับ เพื่อปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตรครับผม